สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง Kukkik Kukkik วันนี้นะคะ นี่เลย เราจะมากินตำแตง ของแอมของเราก็คือ สายบัวหรือไหลบัว อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็นี่ขนมจีน เรามากินกันเลยดีกว่าค่ะ หืมเปิดประเดิมด้วยการซดน้ำนะคะ นี่ค่ะตำแตงปลาร้านัวนัวใส่มะเขือเทศพริกแซ่บๆอืม อืม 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 ขนมจีน อืม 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 จี๊ดจ๊าดสมใจ อืม อืม เผ็ดอ่ะ อืม วันนี้แม่เป็นคนตำให้นะคะ อร่อยมาก อืม ต้องบอกเลยว่า อย่าสำลักเชียว อืมเผ็ด อืม วันนี้ไม่มีของแก้เผ็ด เพียวๆเลย อืม ทุกคนดูสีก็น่าจะรู้นะคะ อืม ขยำขยำ อืม นี่ค่ะทุกคน ตำแตง อ่ะดูนะดูนะ นี่เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหม แบบ beauty blogger อืม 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 อร่อย อร่อยมาก อืม ทุกคนดูพริก ทั้งพริกแห้ง แล้วก็พริกสด คือตอนนี้ลมแข่งกันออกหูละ อืม อืมพร้อมของแอม นี่นะ โอ้โห อืม เผ็ด อืมอร่อยมากทุกคน อืมพริก ไม่ไหว โอ้ย อืม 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 อืมทุกคน อืมอร่อยมาก อ่า ทำนี้ดีกว่า นี่นะคะ ตำแตงมันก็จะหยิบยากหน่อย อืม อืม เริ่มปวดท้องแล้วนะคะตอนนี้ อืม ทุกคน เนี่ย เห็นไหมคะ เอาเอาเอา เอาไหมเอาไหมมีใครกินไหม อืม อืม กินแต่ขนมจีนนะคะเนี่ย เพราะมันเผ็ด ทุกคนเผ็ดแล้วตอนนี้คือเริ่มจะขนลุกแล้วนะคะ ค่ะ อืมอยากให้ทุกคนมาลองชิมฝีมือแม่เราอ่ะ อ่ะนะ เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะให้ทุกคนดูคำนี้คำสุดท้ายนะ เออเดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ยทุกคน <laughs> นี่นะทุกคนเราจะให้ดู นะ คำใหญ่ๆโตๆนะ ผักพร้อม อืม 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 ขนเริ่มลุกแล้วนะ อืม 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 อ่า อืม โอ้ย คลิปนี้สงสัยกินเสร็จแล้วต้องได้ไปโรงพยาบาลนะคะเผ็ดมาก ขอโทษนะคะ ก็ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้กุ๊กกิ๊กด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องไปก่อนละ เผ็ดจริงไม่จริงน้ำตาจะไหลแล้วทุกคน เป็นกำลังใจให้กุ๊กกิ๊กทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ